บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ให้ลงทะเบียนกันมาเนี่ยนะครับเราจะเริ่มใช้กันตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายคนลงทะเบียนกันมาแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยพอตรวจรายชื่อ เอ๊ะทำไมเรายังไม่ผ่านกันสักทีทุกๆวันศุกร์เนี่ยคุณผู้ชมครับเขาจะเริ่มประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในการที่จะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ
แต่บางคนลงไปเช็คไปกี่ศุกร์กี่ศุกร์แล้วทั้งรองอ้นยังไม่ผ่านสักทีมีปัญหาหลายอย่างเหมือนกันตัวเลขตรงนี้นับไปเป็นแสนคนเหมือนกันยังไงฮะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ปัญหาที่พบมากที่สุดนะคะก็คือในเรื่องของการติดตามคู่สมรสนะคะเนื่องจาก
อืมฮะ
บางท่านเนี่ย มีเคยจดทะเบียนสมรสไปแล้วก็เลิกเลิกรากันไปหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ฮะ อ๋อเลิกกันแล้วแต่ไม่ได้แยกเป็นทางการ
แต่ยังไม่ได้ไม่ได้จดทะเบียนหย่าค่ะ
อ๋อครับ
ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการติดตามตัวคู่สมรสเพื่อที่จะมาลงนามในแบบฟอร์มการลงทะเบียนนะคะซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะได้เปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่นะคะซึ่งคนที่เคยได้รอบเดิมแล้วก็จะต้องมาลงทะเบียนใหม่เช่นกันทั้งหมดเลยนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมานะคะลงทะเบียนได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะก็มีพี่น้องประชาชนนะคะให้ความสนใจในการที่จะมาลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมากถึงยี่สิบล้านคน
ครับ ฮะ ใช่ครับ
นะคะในรอบนี้ต้องบอกว่าการประชาสัมพันธ์ของทางภาครัฐเข้าถึงในทุกกลุ่มของ
อืม
พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มใดจังหวัดใดนะคะณตอนนี้การประชาสัมพันธ์เนี่ย
ฮะ
ทั่วถึงแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นการสื่อสารผ่านไปยังผู้นำชุมชนต่างๆที่จะช่วยกันประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่งแต่ทีนี้ค่ะเมื่อมีการเปิดลงทะเบียนไปอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่ามีพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถที่จะติดตามคู่สมรสได้มากถึง
ฮะ อืม
หนึ่งแสน กว่าราย
ฮะ
นะคะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่ง ทาง รัฐบาลนะคะก็ได้มีการหารือแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เนื่องจากไม่ต้องการให้ ผู้ที่ติดตามคู่สมรสไม่ได้แล้วจะต้องเสียสิทธิ์ไป
อืมเสียสิทธิ์ใช่ฮะ
นะคะก็ได้มีการ หารือกันในครม.นะคะในเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะสำหรับ
พุธที่ผ่านมาครับ
ผู้ที่ไม่ได้ติดตามคู่สมรสไม่ได้ในกลุ่มที่เป็นผู้เปราะบางนะคะกลุ่มผู้เปราะบางก็คือ ผู้ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะคะผู้พิการที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้นี้นะคะสามารถที่จะ ดำเนินการตามเงื่อนไขตามนี้ได้เลยก็คือขั้นแรกก็คือท่านต้องรับรองตัวเองนะคะว่าไม่สามารถที่จะติดตามคู่สมรสได้นะคะอย่างที่สองคือมีพยานนะคะลงลายมือชื่อรับรองด้วยจำนวนสองท่านนะคะแล้วก็อย่างที่สามคือ
ครับ อืม
การรับรองจากเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่นะคะไม่ ในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะในอำเภอหรือว่าผู้ที่ในอำเภอมอบหมายเจ้าหน้าที่เทศบาลนะคะหรือว่าถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครก็คือบุคคลที่ผู้อำนวยการเขตมอบหมาย
อืมฮะ อืมแสดงว่าคือตัวเองรับรองด้วยแล้วก็มีพยานอีกสองคน
นะคะ ตัวเองรับรองด้วยมีพยานสองคน
อ่าแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้รับมอบหมายมามาเซ็นกำกับอีกทีหนึ่ง
ที่จะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือมีการรับรองตรงนี้แล้วก็ยื่นไปที่หน่วยงานที่รับลงทะเบียนนะคะซึ่งก็จะได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะคะสำหรับในกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางค่ะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไป
ครับ ฮะ อืมฮะ
นะคะ ก็ ขั้นแรกนะคะก็คือ จะต้อง
อย่างหนึ่งคือใช่
รับรองตนเองก่อน
แสดงตนเหมือนเดิมฮะ
นะคะ แสดงตนเหมือนเดิมค่ะรับรองตนเองว่าไม่สามารถที่จะติดตามคู่สมรสได้นะคะอย่างที่สองก็คือมีพยาน
อ่า ครับ อืม
รับรองจำนวนสองคนเช่นเดียวกันแล้วก็นำเอกสารนั้นนะคะไปยื่นกับ
เหมือนกลุ่มแรก
หน่วยงานที่รับลงทะเบียนค่ะซึ่งหากเมื่อผ่านเกณฑ์นะคะท่านก็จะต้องไปยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืมฮะ
ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ก็คือถ้าเป็นที่ธนาคารธกสและธนาคารออมสินภายในระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันค่ะถ้าเป็นธนาคารกรุงไทยก็ยังไม่ได้มีกำหนดระยะเวลา
ครับ